สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซิโนฟาร์มเต็มแล้วหมอนิธิแจ้งถึงไทยอีก1ล้านโดสขอโทษคนที่จองไม่ได้วันที่18กรกฎาคมศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าวัคซีนซิโนฟาร์มอีก1ล้านมาถึงแล้วพร้อมๆกับที่ได้รับรายงานว่ามีคนเข้าจองวัคซีนซิโนฟาร์มรายบุคคลได้บ้างไม่ได้บ้างขณะนี้ 9:30 น.คนผ่านลงทะเบียนเข้าไป 60,000 รายแล้วผมได้สั่งให้ปิดระบบก่อนนะครับต้องขอโทษคนที่จองไม่ได้แต่ประมาณอีก1อาทิตย์จะเปิดให้อีกครั้งและจะไปขยายถนนระบบทางเข้าจองให้กว้างขึ้นจะได้สะดวกกันทุกฝ่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงไม่ได้พร้อมกันทั้งหมดเพราะจากการรายงานก่อนเปิดระบบทราบว่ามีคนเกือบ 400,000 คนรอจ่อการเข้าไปในการจองด้านโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกาศแจ้งเพิ่มเติมว่าขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนจองวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับประชาชนในรอบแรกได้ทั้งหมด 60,000 รายสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ได้ให้รออีก1สัปดาห์ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะแจ้งเปิดระบบการจองอีกครั้งทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ในรอบแรกและชำระเงินตามกำหนดสามารถเข้ารับวัคซีนได้ตามวันนัดหมายตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 สิงหาคมทุก 2 โดสราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมสมทบครึ่งโดสบริจาคต่อวัคซีนให้กับผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบางทางสังคมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจโปรดติดตามข่าวได้ทางหน้า Facebook Page และเว็บไซต์ของทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ